ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมบีเด็กมันแห่ครับผมก็เนี่ยกินตามทุ่งนาครับทุกคนเออวันนี้พูดแบบอารมณ์ดีครับทุกคนอะชิวๆตามทุ่งนาครับผม กินนะผม เอาล่ะไปบ้าผมอะเออ ก็ขออภัยให้ที่ผมทำตัวทุเรศคลิปข้างบนนะ ก็สมัครกินนะผมไป ผมทนไม่ไหวแล้วไปวันนะไปกินกัน รับชมเลย นะครับผม ทำเจียมอะ ก็ กินนะทุกคน หืม อืมมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เห็นมันอยู่ตามทางครับทุกคนเนี่ยไอเนี้ย ตกด้วยผมเหยียบด้วยนะ <laughs> เด็ก ดูดูบรรยากาศบรรยากาศครับทุกคนดู ดูนะทุกคนเออ ดูบรรยากาศนะดู อืม อ่า วันนี้อยู่กับ ตากล้องคนเดิมฮะ เพิ่มเติมคือหล่อขึ้น เลย ท่านก็ต้องถ้าตากล้องคนอื่นนี่คือแบบ หาโคตรแย่เลย ไอ้ตากล้องมือมันห้าผมผมจ้างมาเออนะครับทุกคน เนี่ยมะเฟืองที่ผมพูดไปก็ ไม่เก็บตามทางครับทุกคนเออผมซื้อมาเนี่ยพันห้าเออทุกคนเนี่ย นะดูอะ เออสดใหม่ฮะเออมาจากตลาดนะทุกคน ซื้อมาฮะ เนี่ยมากินแบบตามทุ่งนาทุกคนเออโคตรชิลอ่ะ โคตรฟินเลยกูเนี่ย แดกกันนะทุกคน อืม อ่ะสุดยอดนะทุกคน ดูทุกคนโอ้ดูฮะทุกคน อ๋อ ฟินฟินนะทุกคน ดูดู สุดยอดครับผมอือหือ บะเด็กตอนไม่เมาเนี่ย โอ้โหโคตรฟินนะทุกคน เนี่ยกินแบบตามบรรยากาศเงี้ยทุกคนดูดูตะกล้องใส่ดิเนี่ยกินเงี้ย กินเงี้ยโคตรฟินครับทุกคนกินอย่างเงี้ยแบบ กินแบบบรรยากาศไปชาติไปด้วยกินแบบ กลมกลืนนะทุกคนนะลองกินดูดิเอาใหม่ดิ อืม อร่อยครับทุกคนเออ เนี่ยไอ้ส่วนส่วนเนี่ยนะทุกคนให้ให้ดูเลย ตลับข้างก่อนเนี่ยทุกคนส่วนเนี้ยอร่อยครับทุกคนเออส่วนเนี้ยอร่อยนะ อร่อยเสร็จแล้วครับน้องๆไม่อยากจะโม้อ่ะเออซื้อมาฮะทุกคน หนึ่งพันห้า เดี๋ยววันหลังซื้อกุ้ง lobster มาเลยทุกคนเออ ถ้าคนดูเป็นแสนอ่ะเออไว้ สักครั้งอ่ะเออช่วยแบบกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย วันหลังอ่ะ เดี๋ยวก็เปิดเปิดเสียงตะกล้องให้ดูด้วยเออบอกไว้ถ้าคนดูแบบเป็นแสนอ่ะเออ ตะกล้องผมหล่อเออจริงเออหล่อหล่อผมยิงอ่ะเออหล่อเกินเนี่ย ตะกล้องผมอ่ะ อันนี้ก็ตะกล้องคนเดิมครับผม อ๋อ มึงอะพ่อมึงอยากกินอ่ะมากินดิ โอ้ ดูดู ดูตัว กินแบบมิดๆเลยอ่ะอืมกินแบบ สูตรอ่ะเออฮะ ก็สูตรแบบช่อง Dragon สี่เก้าอ่ะเออน้ำจิ้มเนี่ยสูตรเลยอ่ะใครอยากชิมก็ มาที่มามาบ้านผมได้เลยอ่ะเออทุกคนนะ เออ ทุกคน กินดู อืม ผมขอนะครับทุกคนขอ แบบไม่มีสักคลิปเลยอ่ะถึงพันนะทุกคนผมลงไปอ่ะ ไม่มีสักคลิปเลย คลิปเนี่ยถึงพันอ่ะเออ เนี่ยผมซื้อกุ้ง lobster มาเลยอ่ะเออแบบ ตัวใหญ่ๆเลยผมบอกไว้ อันนี้โจโตจนนะฮะผมเนี่ยเห็นไหม ทุกคนไม่เชื่อกดไลค์กด subscribe อ่ะเออ ไม่ถึงพันอ่ะเออ เงินผมก็จนด้วยเออ โอ้เสื้อผมก็โดนขโมยไปอ่ะเออคุณ เออนะ ผมรู้สึกว่าผมจะโดนแมลงต่อยอยู่นี่แหละ ดูเขานะ เจมมาทุกคนเดี๋ยว อือ เนื้อมันหลังอะซื้อซื้อโต๊ะมือพันห้าสร้างทองคำอะทุกคน เอออันนี้ก็ทองคำนะเออแต่มันแบบเก่าแล้วทุกคนเออ <laughs> เก่าแล้วนะเออก็เก่าจริงอ่ะเออน่ะอยู่มันเป็นพันปีแล้วอ่ะทุกคนเออ อยู่ตอนที่ผมไม่ได้เกิดมั้งอ่ะเออตัวเนี้ย กินนะประชนรักท่านนะเออวันนี้จะมากินให้นะคนนะ กินให้ทุกคน นะ นะตัว อือหือ รู้ครับผม น้ำจิ้มช่องน้ำจิ้มช่องเราฮะ ลองทำคลิปไหนน่ะกินน้ำจิ้มนี้นะ เออ รสชาติไม่เคยเปลี่ยน เป็นแปลงที่ไอ้เหี้ยใส่น้ำตาล แม่มเลย ขออภัยครับผมขออภัยที่แบบพูดพูดคำหยาบคายครับผมคลิปนี้ นะมีแต่คนพูดแบบว่าเอ้ยพูดแบบ เพราะๆหน่อยก็ได้เอออะไรอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปมันจะพูดแบบเพราะๆเลยแบบสุภาพเลยทุกคนเออ ผมทุกคนเป็นครูอาจารย์ผมเลยเออ มันเยี่ยมตีหัวพ่อเออ หืม เดี๋ยวผมนึง ไม่ไหวแล้ว ไอ้บีบมา อะไรกันด้วย ขอขออีกสักคำของตัวเลย ไม่ไหวแล้ว แบบ กินไม่หมดแล้ว ทนไม่ไหวแล้วทุกคน ปวดเยี่ยวแล้วทุกคนปวดขี้แล้วทนไม่ไหวแล้ว คำสุดท้ายเพื่อคนดูนะทุกคนเออเนี่ย คำสุดท้ายเพื่อคนดูเลยนะ ไอ้เนี่ยกูปวดขี้กินอ่ะสงครามคืมเนี่ยเออ นะ ดูดู เอาเยอะๆเลยทุกคน เอาเยอะๆเลยเนี่ยคุณดูดู อืม เออให้ได้เออ ไปเลยไปเลยขอเกี๊ยวสักก่อนนะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็ มึงกับพ่อมึงไอสัตว์ เขาช่วยแบบกดไลค์กด subscribe แบบ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมแล้วค่าแบบเหมือนที่ผมสัญญาไหมเออถ้าผมถ้าดูแบบถึงแสนหนึ่งล้านอ่ะเออ ผมจัดแบบกุ้งมังกรล็อบเตอร์ตัวใหญ่มาเลยทุกคนเออ งั้นก็แบบขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย